สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลปากเหม็นเป็นได้ทุก gen สตาร์ทเกลือซอลวันนี้ stop กลิ่นปาก ใช้เลยอย่ารอ ซอลเค็มแต่ดี
20 ปีแกรมมี่โกลด์รักเธอเพราะเจอเพลงนี้ ปี 2549 เรารู้จักดอกอ้อทุ่งทอง จากเพลงนี้เบอร์โทรเจ้าชู้
อย่าบอกไผเด้อ เบอร์โทรอาย รับเฉพาะคนรู้ใจ เป็นคำอายที่วอนต่อ และจังแม่นลับคักน้อเปิดมือถือไผกะพอ เบอร์โทรอายใจสุคน สาวโทรหาอยู่จนจน สาวโทรหาอยู่จนจน ทำเป็นบนว่างานละอาย ที่แท้เบอร์โทรเพิ่นหลายใจ ต่อเถื่อใด บ่เคย วาง อายแจกเบอร์โทรปานแจกซองผ้าป่าแล้วยังมาซิมเฮาว่าที่ผ่านมาบ่เคยบอกไผ นอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติชิดใกล้ผู้สาวที่หูเบอร์อายมีน้องคนเดียวเท่านั้น ดีใจจนสั่นหลงว่าตัวสำคัญต่อเพิ่น น้องโต๊กกระเทินกับคำคุยโอแลกเบอร์โทรกัน บัดหูเมื่อเคียงเบอร์โทรอายแจกไปบ้านคนหูทั่วบ้านพอป่านเบอร์191โอ้โหยเดชายจังแม่นเสื่องบัดหูความจริงละมึนย้อนหลังนี้มันใส่วิธีเอาเบอร์ลออ่างหาทางต่อยผู้สาวยังไปเบาเอาความรอไปโชว์ยังไปเบาเอาความรอไปโชว์แลกเบอร์โทรกับสาวบัดเธอเหงาได้โทรอน สาวน้อยสาวพรสาวอ่อนก็มีเบอร์อายสาวอนามัยสอบตและสาวครูหมู่นั้น เขาแม่มติดเครื่องมือดีกันดีก็กดโชว์อวดกันผู้สาวเหล่านั้นโทษตำกันมือละลายเทือก่อนน้องลงเสือกะกลายเป็นเหยื่อคือกัน ได้เบอร์มาฟันแต่โทรหาติดยากเอาเรื่องกดหาน้ำนำสิได้เว้าน้ำอยู่ดอกจากเทือสาวอื่นคุยเพื่อแทบบ่เหลือเวลาให้ เรา โอ้โหยได้ใช้มือถือเจ้าใส่เบอร์ตัวสาวไปแล้วจากบอลเล่นละครก็ไปในไอายบรรยายได้บ่นอใส่เบอร์รอหากไผต่อทอติดใส่เบอร์รอหากไผต่อทอติดคันต่อไปลองคิดเบิ่งเองกับพ่อหู เบอร์โทรเจ้าชู้ชอบอยู่กับสาวงามงามบ่ต้องมาอำว่าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังปล่อยมีใบ หลักฐานมาใจ อย่าได้ตัวให้คือต่อ โอ้โหยเด้นอหลายกระดอน้องอยากสิขอส่งขึ้นเบอร์พี่ล้างมือถือบ่ขอ memory ให้มันสีหน่วยตาไว้มือหน้ายามไอ้บ่มีไผไว้มือหน้ายามไอ้บ่มีไผยอมเป็นซิมไหลใจจังสิขอละเบอร์อาย จังสิขอ ละเบอร์อาย
เอ๊ ที่ผ่านพ้นไปนะฮะเป็นเพลงเบอร์โทรเจ้าชู้
ค่ะ ใช่แล
นี่ เป็น้เพลงแจ้งเกิดเลย
ว
แจ้งเกิดของพี่ดอกอ้อทุ่งทองของเรานะฮะโอ้โห
ค่ะ ถูกต้อง
บอกเลยว่าดังตั้งแต่ปีพ.ศ.
Oh my god.
2549
ใช่แล้วนะคะบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้มารวบรวมอยู่ในอัลบั้มพิเศษด้วยค่ะ กับอัลบั้มรักเธอเพราะเจอเพลงนี้นั่นเอง
ถูกต้องนะฮะ เป็นการรวบรวมเพลงแจ้งเกิดของศิลปิน
ค่ะ
แต่ละศิลปินเนี่ยเข้ามาอยู่ในอัลบั้มชุดนี้
ใช่แล
แล้วบอ้กเลยว่าวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยถ้าอยากจะแจ้งเกิดนะ
ว
ในสงกรานต์นะ
ค่ะ
ไปแจ้งเกิดแบบว่าเจอผู้ใหญ่
อืม
ไปเจอเพื่อนๆ อยากจะแจ้งเกิดด้วยความมั่นใจในกลิ่นปาก
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ยากเลย
มีอะไรมาแนะนำคะคุณทอม
ยาสีฟันซอลค่ะ
โอ้โหเลิศมากนะคะ เพราะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้เจนไหนๆเขาก็ใช้ยาสีฟันเกลือซอลกันทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าสตาร์ใช้เกลือซอลวันนี้ stop กลิ่นปากทันทีค่ะคุณทอม
ถูกต้องแล้วนะฮะ เพราะว่ายาสีฟันซอลของเรานะฮะเป็นเกลือตัวจริง
ค่ะ
100% เลยทีเดียวเชียว
ใช่แล้วนะคะกลิ่นปากก็เป็นปัญหาสำคัญนะคะ เพราะว่าเกลือซอลของเราเนี่ยนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษของเกลือ hypertonic salt ค่ะ ที่สามารถเข้าทำความสะอาดได้ถึงทุกช่องฟันเลยนะคะ รวมไปถึงลดแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นปากด้วยนะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณทอม
ฮะ
ยังมีโคเอนไซม์ Q10 แล้วก็ฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ที่ช่วยป้องกันกลิ่นปากรวมไปถึงช่วยป้องกันไม่ให้ฟันผุด้วยค่ะ โอ้โห
ถูกต้องแล้วนะเพราะว่ากลิ่นปากเนี่ยมาจากหลากหลายสาเหตุเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
เลิศไหมล่ะ ใช่แล้ว
ถ้าใช้ยาสีฟันซอลของเราไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
รับรองว่ากลิ่นปากของคุณหายไปอย่างแน่นอนแล้วซอลของเรานะฮะมีอยู่ 3สูตรด้วยกันนะฮะ
แน่นอน ค่ะ ใช่แล้ว
นั่นก็คือซอลเฟสนะฮะสูตรสดชื่นนะฮะ
ค่ะสองนะคะ
ซอล original นะฮะเป็นสูตรเกลือนะฮะแล้วก็ซอลฮาบุเป็นสูตรสมุนไพรนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ สามารถพิสูจน์ได้แล้ววันนี้นะคะ ทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขาเลยค่ะคุณทอม
ถูกต้องแล้วนะฮะ
จ้ะ
บอกเลยว่าช่วงนี้เราสนับสนุนด้วย
ยาสีฟันซอลปากเหม็นเป็นได้ทุก gen สตาร์ทเกลือซอลวันนี้ stop กลิ่นปาก ใช้เลยอย่ารอ ซอลเค็มแต่ดี
ฝน พี่คิดถึงฝนมาก พี่ยังรักฝนเสมอนะ
สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรักเท่าที่เธอรักได้ก็พอ บ่เคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอหูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดีวันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอหูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
พี่กรณ์มีอะไรจ๊ะ
ฝน พี่สำนึกผิดแล้ว ให้โอกาสพี่อีกครั้งนะครับ นะ
สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอ้ายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดๆเหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดีวันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อ้ายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ชีวิตยังเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอหูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอ้ายก็ยินดี
ฝน
พี่กรณ์ เดี๋ยวมานะจ๊ะ พี่กรณ์มีอะไรอีกอะ
ฝนฟังพี่ก่อนนะ คือ กลับมาหาพี่เถอะนะ พี่สัญญาว่าต่อไปเนี้ย พี่จะไม่งี่เง่าอีก พี่รักฝนมากนะ
ฝนพูดไปแล้วทำไมพี่กรณ์ยังไม่เข้าใจอีกอะ
สิบ่ถามเธอเคยรักใคร
พี่กรณ์ อย่าเลย
ก่อนมาเจออา
ฝนว่าพี่กรณ์กลับไปก่อนเถอะ
ย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรัก
พี่กรณ์ ฝนมีแฟนแล้วนะเรื่องของเราอ่ะ
เท่าที่เธอรักได้ก็พอ
มันจบไปนานแล้ว
บ่เคยขอ
พี่กรณ์เลิกทำแบบนี้เหอะฝนขอร้อง
ว่าอ้ายต้องเป็นคนสำคัญ
พี่ไผ่มานี่ พี่กรณ์ดูไว้นะคนนี้คือผู้ชายที่ฉันเลือก ผู้ชายที่ฉันรักและเขาก็รักฉัน ฉันตัดสินใจแล้วที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเขาจนกว่าเขาจะหมดรักฉัน เมื่อกี้น่าเสียเลยดิคิดว่าเขาจะกลับไปหาแฟนเก่า แต่ขอโทษนะฝนรักพี่อะ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป
จริงๆแล้วพี่ไม่เคยมีปัญหาเลยนะ และพี่ก็ไม่เคยมีข้อแม้ที่จะรักฝนตั้งแต่แรก พี่รักฝนนะ
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอ หูไว้เด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี
เอ๊ะ
โอ้โห เพลงนี้ฟังกี่ทีก็เพราะค่ะคุณทอม
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่แล้ว
นักร้องตามฝันจากบ้านไกลพี่ไผ่พงศธรของเราเป็นพี่ชายที่น่ารักนะฮะอยากจะจับมาเป็นสามีคนหนึ่งเสียเหลือเกินนะ
น่ารักมากๆในสต็อกเธอเยอะมากเหลือเกินนะ
แต่ว่าช่วงต่อไปนะบอกไว้เลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเจอกับนักร้องดูโอที่ว่าแบบว่าเลอค่ามากๆในวงการของเรานะฮะพี่นิวกับพี่จิ๋วนั่นเอง
จ้า มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะรออยู่ข้างนอกนะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าได้เจออย่างแน่นอนนะฮะ
โอ้โห ได้เลย รอติดตามพี่นิวพี่จิ๋วมากค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแต่ว่าส่วนตอนนี้นะฮะเรามีข่าวกิจกรรมดีๆนะคะของพี่ต่ายอรไทยนะคะ
ค่ะ
มาให้ชมกันนะฮะกับช่วงแฟนติดข่าวค่ะ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว ปาร์ตี้พาแรงดอกหญ้าสุดซึ้ง แฟนคลับประสานเสียงเพลงดอกหญ้าพาแรง ดังสนั่นสุดประทับใจ หอบเค้กก้อนโตเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังนักร้องสาวดอกหญ้า ในกิจกรรมพาแรงดอกหญ้าครั้งที่ 7 พิเศษสำหรับคนในหัวใจต่ายอรทัย พร้อมประมูลของรักสุดหวงจากศิลปินสุดฮอตเพื่อนำเงินเข้าในโครงการดอกหญ้าเพื่อน้อง ที่สำคัญงานนี้ยังมีเกมกระชับความสัมพันธ์ของเหล่าแฟนคลับให้ได้สนุกเพลิดเพลินกันอีกด้วยครับ
600ค่ะ 1,000 บาทค่ะ 2,200ค่ะ 5,000ครั้งที่หนึ่ง
เป็นความทรงจำแล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจที่มันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้ถึงได้มีโอกาสได้พูดว่าพิเศษสำหรับคนในหัวใจได้อย่างเต็มคำเพราะทุกคนพิเศษมากๆ ที่สำคัญนั่นคือมิตรภาพ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อยากจะให้บรรยากาศแบบนี้อยู่ด้วยกันตลอดไป เดินด้วยกันไปนานๆ สิ่งที่ต่ายได้สัมผัสก็คือทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณมากๆค่ะ
เกาะติดทุกข่าวลึก รู้จริงทุกข่าวลับ แฟนติดข่าว